สวัสดีค่ะ มาพบกับนัตตี้นะคะในรายการ Modess Update Trend ค่ะ เขาบอกกันมานะคะว่าการที่เราเนี่ยกินช็อกโกแลตเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยคลายเครียดค่ะ แล้วก็มีความสุข วันนี้นะคะนัตตี้ก็เลยจะพาเพื่อนเนี่ยมาเติมเต็มความสุขด้วยช็อกโกแลตกัน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็เข้าไปเลยค่ะกับร้าน melt me ค่ะ melt me อาณาจักรของหวานแสนอร่อย เสิร์ฟช็อกโกแลตสดสไตล์ญี่ปุ่นสูตรฮอกไกโดค่ะ ทานแล้วก็ไม่อ้วนนะคะ เพราะเป็นช็อกโกแลตสดที่มีส่วนผสมของช็อกโกแลตถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นอกจากช็อกโกแลตแล้วเนี่ย ที่ melt me ก็ยังมีไอศครีมเจลาโต้ homemade สไตล์อิตาเลียนที่มีน้ำตาลและก็ไขมันน้อยค่ะ เป็นของหวานที่พิเศษสำหรับคนที่ต้องการทั้งความอร่อยและมีสุขภาพดีในเวลาเดียวกันค่ะเต้นเต้นเต้นและที่อยู่หน้านัตตี้ตอนนี้นะคะ ก็คือช็อกโกแลตสูตรฮอกไกโดแบบ สาม รสชาติค่ะนัตตี้รู้มาค่ะว่าการที่จะกินช็อกโกแลตที่เนี่ยมีเคล็ดลับค่ะ เคล็ดลับนะคะก็คือเอาช็อกโกแลตเนี่ยนะคะ อมไว้ในปากค่ะ แล้วรอให้มันละลายอย่างช้าๆช้าๆถึงจะได้รสชาตินะคะหอมหวานนุ่มลิ้นของช็อกโกแลตที่นี่ค่ะว่าแล้วเราก็ชิมกันเลย เต้นเต้นเต้นและนี่นะคะก็คือไอศครีมเจลาโต้ homemade แบบสไตล์อิตาเลียนค่ะ ที่มีชื่อเมนูว่า Volcano Toast ค่ะ ชื่อเรื่องค่ะว่าช็อกโกแลตเนี่ยทำให้เราคลายเครียดมีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ วันนี้นะคะนัตตี้ก็มีทิปเกี่ยวกับประโยชน์ของช็อกโกแลตมาบอกค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
สาวๆที่กลัวความอ้วนจากการทานช็อกโกแลตนะคะ คงต้องเปลี่ยนความคิดสมัยแล้วล่ะค่ะ เพราะช็อกโกแลตเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่คิด จากการวิจัยนะคะ พบว่าในผงช็อกโกแลตดำและผงโกโก้เนี่ยจะมีสาร antioxidant ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลตัวที่มีประโยชน์ และทำให้คอเลสเตอรอลที่เป็นอันตรายเนี่ยลดการทำปฏิกิริยากับออกซิเจนค่ะ ซึ่งแปลว่าจะช่วยลดการเกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือด เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ช็อกโกแลตยังอุดมไปด้วยสารเคมีที่ทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกสดชื่นและก็มีความสุขค่ะ เช่นเซโรโทนินและเอนดอร์ฟิน ก็แปลว่าช็อกโกแลตมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าที่คาดไว้ค่ะ ทีนี้นะคะสาวๆที่เป็นช็อกโกแลต lover ทั้งหลายเนี่ยก็จะได้กินช็อกโกแลตกันอย่างสบายใจมากขึ้น โดยไม่ต้องรู้สึกผิดหรือกลัวอ้วนมากจนเกินเหตุค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การทานช็อกโกแลตเนี่ยควรจะทานให้อยู่ในปริมาณที่พอดี หรือไม่ก็เลือกรับประทานช็อกโกแลตแบบไม่หวานค่ะโรคอ้วนเนี่ยจะได้ไม่ตามมาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ Modess Update Trend เนี่ยก็หมดลงแล้วค่ะ แต่ว่ากิจกรรมของเรานะคะก็ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ เพียงเขียนชื่อที่อยู่นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้ ส่งมาตามตู้ปนอที่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อลุ้นกับกิจกรรมนะคะ Modess K-pop to You ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ศิลปินเกาหลีเนี่ยจะมาระเบิดความมันที่เมืองไทยอ่าค่ะในคราวหน้านะคะนัตตี้ก็จะมา Update Trend ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในเทรนด์หน้านะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนซี้ของนัตตี้มากๆค่ะ ขอบคุณผ้าอนามัย Modess การปกป้องที่สบายกว่าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย